กลับมา EP สองนะครับ เราจะไปขุดเหมืองสร้างบ้านกันนะครับ ไปเริ่มเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขุด pickaxe เหล็กทำ pickaxe เหล็กแป๊บนึงนะครับ <coughs> ถ้าเยอะแยะทำไมไปใช่ไหมครับ ถ้า เห็นภาพเยอะๆแบบนี้นะครับ ที่ผมได้ลงไปคือ สาเหตุคือ มันลึกเกินไปนะครับ ข้อของเราที่ไปสำรวจคือมันจะเปลืองทรัพยากรเกินไปนะครับ กว่าของที่เราจะหามาได้มันยากนะครับ จะถ่ายอีกแล้วนะครับทุกคน มาขุดกันเลย
อะไรอ่ะ
ถ้ามีเสียงบาฮอร์สก็ ขออภัยด้วยนะครับ หมาผมเลี้ยงหมาบ้านผมเลี้ยงหมากับหมาคนอื่นมันหอนไปด้วยกันนะครับ <coughs> มันหอนใส่คนบ้า เพราะคนบ้าแถวบ้านผมมันเร่ร่อนไปเร่ร่อนมานะครับ แล้วผมเบื่อ วันนั้น ขอเล่านะครับ วันนั้นที่ผมขับรถไปกับเพื่อน ผมเจอคนบ้าเอาตีนมายัดหน้ารถกันหน้ารถนะครับ เพื่อนผมด่าไปเล่นทำไม เขา ไม่พูดคำหยาบนะครับ เล่นทำไม ผีบ้าก็โคตรใส่ว่าเฮ้ยเฮ้ยนะครับ มันก็อาละ อาละวาดนะครับ
อืม
กาม
อืม
ขออนุญาตนะครับพูดแล้ว อะไรอย่าง ก็สร้างเอาโดมเนี่ย
เออตะกี้พอสั่งเหรอ
เอานม
ก็บอกว่าว่าถ้าไฟยาแล้วก็จะเราถ้าไฟก็ออก
ยังมารับเลย
ก็บอกก็จำได้ไว้
ก็รู้เรื่อง ขออนุญาตนะครับที่ตะโกนเสียงดัง เดี๋ยวเราคุณน้ำเดี๋ยวไป ทำบ้านก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความรวดเร็ว <coughs> ไปเลยกันเลยครับ ให้ทางมาขึ้นบ้านไปเลยนะ โอ้ย ทางนี้เมื่อกี้ก็ดีแล้วนะครับ จิกาเบลจิกาเบลแมวรักปลาทูนะครับ
เงียบไม่มีอะไรนะไม่มีคำจะพูด เบียร์ เคลียร์ทางเดินหน่อย
เอ่อ สร้างบ้านกันนะครับ สร้างบ้านแบบ ยาวๆนะครับ อี พี นี้ไม่มีอะไรมากก็สร้างบ้านแล้วก็ ขุดเหมืองอย่างเดียวนะครับ จะสร้างบ้านให้เสร็จใน อี พี เดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดหินเพิ่มกันนะครับ ทุกคนคิดว่าวันเด่นมันจะมีหัวใจใน อี พี ตอนไหน ผมยังไม่รู้เลย ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ว่ามาครับอัปเดตเพิ่มหัวใจวันเด่นมาหรือยังนะครับ อัปเดตแล้วฝากบอกผมด้วยนะครับ ไปตัดขุดหินกันเลยนะครับ <coughs> แวะขุดถ้ำไปด้วยนะครับ นี่ครับ เจอแล้วก็ขุดไปด้วย ขุดยาวๆ เราจะหาอะไรเยอะๆเลยนะครับ ของถูกเผาจะไม่มีการหัวร้อนใดๆนะครับ <coughs> เลยเยอะมาก เดี๋ยวจะแจกมอดใน อี พี หน้านะครับ ขุดหินชิวๆนะครับ เพื่อเอาไปสร้างบ้านกัน นี่ นี่คือแร่ที่ผมบอกนะครับ แร่สีขาวคือแร่ ที่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ ใช้ได้นะครับ แม้จะพังง่ายก็ตามเถอะ แต่ฟาร์มของแบบได้สบายเลยนะครับ ที่ผมไม่ขุดเหล็กเพราะว่าเหล็กไม่ค่อยจำเป็นแล้ว แต่ถ้าจำเป็นเดี๋ยวก็จะมาขุดเอาเองนะครับ เพราะตอนนี้เหล็กมันเยอะเกิน เหล็กมันเยอะเกินแล้วนะครับ สิ่งที่อาจจะขาดแคลนได้ตอนนี้คือถ่านนะครับ ถ่านอาจจะหาได้ง่ายแต่ การตัดไม้มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เราจะหาบอสต่างอื่นๆมาด้วยนะครับ เป็นบอสเกี่ยวกับ ผีหรือ เอาชีวิตรอดนะครับ หรือซอมบี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาลงในคลิปอื่นๆนะครับ เป็นคลิปชั่วโมงเลยนะครับ คือแบบยาวๆเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ในที่สองนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อนอกจาก ขุดขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ทำสร้างบ้านไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าการสร้างบ้านนี่คือการ เอาชีวิตรอดแบบ ต้นๆที่สุดเลยนะครับ
จะการสร้างบ้านขุดประตูกำแพงต่อยังไงดีเนี่ย
ถ้าไม่มีบ้าน เราก็อาจจะตายได้นะครับ ทองแดงนี่สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมไม่เคยใช้ผม เจอบ่อยแล้วผมก็ไม่ค่อยใช้นะครับ เพราะ สำหรับผมไม่ค่อยมีประโยชน์ ผมก็เลยไม่ค่อยเอามาใช้นะครับ ถ้ามีประโยชน์อะไรช่วยบอกด้วยนะครับ <coughs> ขึ้นไปครับพี่แอ๊กกันดีกว่า ทุกคน เดี๋ยว อี พี นี้ มันจะชิลไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ด้วย เพื่อเพิ่มความยาวคลิปนะครับ จะได้มีสาระอะไรกันดูนะครับ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันนะครับ ผมอยากรู้ ผมก็งงกับตัวเองนะครับ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันนะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ครับพี่แอ๊ก นะครับ มีเกาะเอเมอรัลด์ด้วยนะครับ แข็งแรงมาก เดี๋ยวเราจะมาครับพี่แอ๊กเอเมอรัลด์กันนะครับ
โอ้จะเอาไงดีเนี่ยกับการสร้างบ้าน ต้องเคลียร์พื้นที่อีกเยอะเลย
เรามาเปลี่ยนเกาะดีกว่า
กว่าจะสร้างได้
เอาเกาะไหม ไปขุดเบื่อกันไปเอาฟาร์มหินกันต่อนะครับ <coughs> เรามาเปิดไฟกันดีกว่า skin ที่ผมใช้ในตัวละครเป็น skin ฟรีนะครับ หาได้เลย
แล้วแร่นี้ใช้ทำอะไรอ่ะ
ไหน ทำเกาะหรืออาวุธต่างๆ
ก็ยังไม่ได้
เราไปดู เอง ไปขุดกันต่อยาวมากนะครับ ถ้าติดลบอาจจะเจอถ้ำใหญ่ เป็นอันดีเลยนะครับ พี่จะเจอเพชร เราจะไปหาเนเธอร์ไลท์ด้วยนะครับ ทองแดงเยอะจริงนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยแร่ทองแดง
ลงถ้ำกัน
มันเกะกะมากนะครับ
ไปขอเพชรไปเลย
ผมไม่ค่อยชอบทองแดงสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ารู้ว่ามันมีประโยชน์ก็บอกทีนะครับ ที่ไม่ขุดเหล็กทีเดียวครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย เจอบล็อกน้ำนะครับ เจอน้ำแน่ๆนะครับ ต้องเจอแน่ๆ เดี๋ยวเราค้าพวกแป๊บนึงนะครับ ไม่มีไม้ซะด้วย ช่างมันนะครับ เจอแร่สีม่วงนะครับ สวยมาก เดี๋ยวนี้น่าจะไว้ทำอะไร
เจอน้ำว่ะ
ทำร้านใช่ไหม เฮ้ย
แล้วก็ขอขอโทษ
มีเพชรด้วยนะครับ
เฮ้ยเพชรเพชรเพชร
มีพิธีหายใจได้นะครับ ตายเพชรแล้วนะครับ คุณเพชรกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางเข้าไปก่อนนะครับ โอเค เราจะกลับขึ้นที่อันนี้แล้วนะครับ
ตาขึ้นอยู่ไหนอ่ะ
ไอชิปหายทางขึ้นหายนะครับ นี่เจอแล้วเจอแล้วนะครับทุกคน
เออเออ ใช่เหรอ อ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วทุกคน เดี๋ยวเราอ้อมไปดีกว่า ตรงนี้ มันเป็น ทะเลเป็นเมือง อะไรนะ เมืองใต้น้ำนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา ไปค้าของก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปค้าของกันก่อน แล้วไปสร้างบ้านกันต่อนะครับ หินพอใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอาหาร เดี๋ยว สร้างบ้านเสร็จไปต่อ อี พี สามเลยนะครับ จุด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  จุดจุดไปคลิปเพลินๆนะครับ ไม่ดราม่านะครับ ไอตัวดีดิผมฆ่าหมดอะ ซอมบี้ซอมบี้มันเป็นยังไง แล้วเขา
ขอโทษจริง
เคยเจอซอมบี้เหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือซอมบี้มันโวเวอร์ยังไงกันสักตัว ที่แจกบอสเวลด้วยนะครับ ชิป เอาหอยดีชิบหาย อ้าวซอมบี้ไม่เห็น เราตีซะแล้ว เราก็ตีให้ตายไปเลย ชิวๆ เดี๋ยวเราก็จะ สามารถเสร็จเราก็จะตัดไปเลยนะครับ เฮ้ยโดนปีศาจ ฉายาของใครออกมาด้วยนะครับ
อุ้ยเจอเพชร
แต่ อีชิชิบหายเขียว โอ้โห เกือบตายนะครับ ดีไม่เป็นไรบ้าง โอ้ย เจอตัวนี้ผมวิ่งเลยอะ ขอตัดเป็น ขอตัด ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน อี พี สาม นะครับ Goodbye.